สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เรายังคงเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเต็มไปด้วยความตึงเครียด และเหตุการณ์สำคัญที่พลิกผันไปมาอย่างต่อเนื่อง หลายคนอาจจะคิดว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเพียงการปะทะกันเล็กๆ น้อยๆ แต่แท้จริงแล้วมันคือการปะทะของศักดิ์ศรีของชาติ การต่อสู้เพื่ออธิปไตย และการเผชิญหน้ากับความท้าทายจากเวทีระหว่างประเทศ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเจาะลึกทุกแง่มุมของสถานการณ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจของทหารแนวหน้าที่ต้องอดอยาก เรื่องราวความชื่นชมจากนานาชาติ ที่มองเห็นความชอบธรรมในการปฏิบัติการของเรา หรือแม้กระทั่งบทบาทที่น่ากังขาขององค์กรระดับโลกอย่างยูเนสโก ขอเชิญทุกท่านติดตามชมกันอย่างใกล้ชิดครับ ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในรายละเอียดที่น่าตื่นเต้น และบางครั้งก็ทำให้เราต้องขบคิด ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้ผลิตเนื้อหาที่มีคุณภาพเช่นนี้ต่อไปครับ ทุกการสนับสนุนของท่านคือแรงผลักดันอันสำคัญยิ่งของเราจริง ๆ ครับ สถานการณ์ชายแดนยังคงร้อนระอุอย่างต่อเนื่องครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุดครับ ด่วนครับ มีรายงานยืนยันว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทย ได้ขึ้นบินปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ ทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายที่เป็นอาคารคาสิโนทางฝั่งแนวรบจังหวัดตราดเพิ่มเติมอีก สอง ลูก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามที่ผ่านมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนยุทธวิธี และทิศทางการสนับสนุนการรบจากเดิมที่มุ่งเน้นไปยังพื้นที่อื่น ตอนนี้โฟกัสได้ขยับมาช่วยเหลือกำลังพลในจังหวัดตราดอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งฝั่งของนาวิกโยธิน ที่กำลังทำการโจมตีกันอย่างดุเดือด เพื่อเข้ายึดพื้นที่สำคัญในบริเวณบ้านสามหลัง ท่านผู้ชมครับ การเข้ายึดพื้นที่นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แม้ว่าเราจะทิ้งระเบิดไปแล้วสองรอบ และปืนใหญ่ของเราก็ยิงสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากฝั่งของกองทัพเรือ แต่ทางฝ่ายกัมพูชาเองก็ไม่ยอมง่ายๆ มีการเสริมกำลังและใช้เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เครื่องบินของเราต้องขึ้นไปปฏิบัติการ เพราะหากมีการยิงสนับสนุนระยะไกลจากฝั่งกัมพูชาอย่างไม่หยุดยั้ง การปฏิบัติการภาคพื้นดินของเราก็จะยิ่งยากลำบากขึ้น การส่ง เอฟ สิบหก ขึ้นไปในครั้งนี้ จึงมีวัตถุประสงค์หลักคือการทำลายเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องของกัมพูชา ที่เป็นภัยคุกคามต่อกำลังพลแนวหน้าของเราอย่างใหญ่หลวง เป็นการตัดกำลังสนับสนุนจากแนวหลังของศัตรูอย่างเด็ดขาด และในขณะที่กองทัพไทยกำลังปฏิบัติการอย่างเข้มแข็งนี้เอง ล่าสุดครับ สื่อสงครามจากประเทศโปแลนด์อย่างวิกกะ ยี่สิบสี่ ได้ออกมาแสดงท่าทีชื่นชมการโจมตีทางอากาศของเครื่องบิน เอฟ สิบหก และไกรเปนของกองทัพอากาศไทยอย่างชัดเจน พวกเขาระบุว่า Aerial when Thailand เอฟ สิบหก Fighting Jets are in action พร้อมทั้งเผยแพร่ภาพประกอบการปฏิบัติการของเราอย่างละเอียด ท่านผู้ชมครับ การที่สื่อยุโรปอย่างโปแลนด์ ซึ่งเป็นชาติที่มีประสบการณ์และความเข้าใจในสถานการณ์สงครามเป็นอย่างดี ออกมาเก็บข้อมูลและชื่นชมวิธีการปฏิบัติการของเราเช่นนี้ ถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าการปฏิบัติการทางอากาศของเราไม่ได้เป็นการละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาใดอย่างใด เราไม่ได้ใช้เครื่องบินบินไปทิ้งระเบิดในพื้นที่แนวลึก อย่างที่ฝ่ายกัมพูชาได้พยายามกล่าวอ้างและบิดเบือนข้อมูล สิ่งนี้ได้รับการยืนยันจากสื่อต่างชาติ แสดงให้เห็นว่าการปฏิบัติการทางอากาศของไทย ยังคงอยู่ในเขตเส้นยุทธบริเวณทางทหารตามหลักสากล และสื่อทั่วโลกต่างก็เล็งเห็นถึงความชอบธรรมในการทำงานของเราอย่างชัดเจน เราไม่ได้ใช้เครื่องบินไกรเปิลและ เอฟ สิบหก ไปรังแกประเทศที่เล็กกว่าอย่างที่นางมาลีโสจินตรา หรือแม้กระทั่งนายฮุนเซนได้ออกมากล่าวอ้างในช่วงที่ผ่านมาครับ การที่สื่อโลกออกมาฟาดหน้ากลับไปเช่นนี้ จึงถือเป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่ตอกย้ำว่าประเทศไทยของเรายังคงทำงานภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดและมีธรรมาภิบาล เรื่องราวต่อมาที่ผมอยากจะพาท่านผู้ชมไปดู คือภาพความอนาถและสิ้นหวังของแนวหน้าทหารกัมพูชาครับ หลังจากที่ทหารไทยของเราได้เปิดยุทธการปิดประตูตีเขมรอย่างจริงจัง ด้วยการตัดเส้นทางลำเลียงทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเสบียงอาหาร ถนนหนทาง หรือแม้กระทั่งการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเสบียงอาหาร ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการรบ ล่าสุดนี้ สภาพของทหารกัมพูชาแนวหน้าเป็นไปตามคลิปที่ปรากฏครับ พวกเขาต้องถึงขั้นกินใบไม้เพื่อประทังชีวิต เนื่องจากเสบียงอาหารขาดแคลนอย่างหนัก ถูกเราตัดขาดไปโดยสิ้นเชิง สภาพเช่นนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของทหารกัมพูชาอย่างรุนแรง ทำให้พวกเขารู้สึกท้อแท้และหมดหวังอย่างแน่นอน ในแคปชั่นที่มาพร้อมกับคลิปนั้นระบุว่า มาม่าหมดไปสองวันแล้ว ไม่มีอะไรจะกินที่หน้าแนว ท่านผู้ชมครับ นี่คือเครื่องยืนยันว่ายุทธการของเราเริ่มสำเร็จผลแล้ว การที่ศัตรูต้องเผชิญกับความอดอยากเช่นนี้ ย่อมส่งผลให้ประสิทธิภาพในการรบลดลงอย่างมาก และทำให้พวกเขามีแนวโน้มที่จะถอยทัพหรือย่อมจำนวนมากขึ้นในที่สุด และดูเหมือนว่าเวรกรรมมีจริงครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ฝ่ายกัมพูชาได้วางทุ่นระเบิดในพื้นที่จำนวนมาก
จนทำให้ทหารไทยของเราต้องสูญเสียขาไปถึง เจ็ด นายมาแล้ว ล่าสุดนี้เอง ทหารกัมพูชาต้องมาประสบเหตุเหยียบกับระเบิดที่พวกเขาเป็นคนวางเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่ทหารกัมพูชากำลังล่าถอย ท่านผู้ชมครับ พวกเขาเหยียบกับระเบิดของตัวเองจนขาขาด ตอนนี้ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเพื่อเตรียมผ่าตัดขาตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นครับ ซึ่งดูแล้วน่าเศร้าใจ แต่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องขบคิดถึงความยุติธรรมของเวรกรรมที่เกิดขึ้น ทหารกัมพูชานานี้ขาขวาขาดตรงข้อเท้า และยังได้รับบาดเจ็บที่แขนซ้ายอีกด้วย ถูกส่งตัวไปรักษาที่จังหวัดพระตะบองของกัมพูชา สภาพบาดแผลที่ขาขวาดูจากภาพแล้ว บ่งบอกได้ชัดเจนว่าอาจจะต้องถูกตัดขาเหนือข้อเท้า หรือที่เรียกว่าเปรเมนตุ อย่างแน่นอน ท่านผู้ชมครับ คิดว่ากัมพูชาจะโทษใครในเรื่องนี้ แน่นอนครับ พวกเขาคงโทษไทยเราอย่างแน่นอน แม้ว่าจะเป็นระเบิดที่พวกเขาเป็นคนวางเองก็ตาม นี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความวุ่นวายและโกลาหลที่เกิดขึ้นในแนวหน้าของศัตรู
ต่อมาครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์ที่ทางกองทัพภาคที่หนึ่งของเราต้องรีบออกมาตรวจสอบและชี้แจงโดยด่วน เพราะมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของชาติครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าด่านศุลกากรบึงตะกวด ซึ่งหลายท่านอาจจะจำได้ว่ากองทัพภาคที่หนึ่งเคยไปปักธงชาติไทยเอาไว้ เพื่อแสดงการยืนยันเขตแดน แต่ล่าสุดนี้ครับ มีรายงานและคลิปจากฝั่งกัมพูชาปรากฏว่า ทหารกัมพูชาได้เข้ามาปลดธงชาติไทยของเราลง แล้วชูธงชาติกัมพูชาขึ้นแทนที่ท่านผู้ชมครับ ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังลากลวดหนามหีบเพลงของกองทัพภาคที่หนึ่งของเราออกไปอีกด้วย ซึ่งเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชายังคงก่อกวน และพยายามยั่วยุอย่างต่อเนื่อง กองทัพภาคที่หนึ่งจะต้องตรวจสอบคลิปนี้โดยด่วน เพื่อดำเนินการตอบโต้ที่เหมาะสม การกระทำเช่นนี้ ถือเป็นการท้าทายอำนาจอธิปไตยของเราอย่างโจ่งแจ้ง และไม่สามารถปล่อยผ่านไปได้ง่ายๆครับ เราต้องจัดการให้พวกเขาสิ้นซาก และไม่กล้าที่จะมาล่วงละเมิดสัญลักษณ์ของชาติเราอีกต่อไป และในประเด็นที่สร้างความหนักใจให้ผมมาตลอดหลายเดือน คือเรื่องของยูเนสโกครับ ท่านผู้ชมครับ ผมบ่นเรื่องนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการปะทะกันครั้งแรกด้วยซ้ำไป เพราะยูเนสโกกลับเฉยเมย ทั้งที่รู้ดีว่าฝ่ายกัมพูชาได้นำปราสาทพระวิหารไปใช้เป็นบังเกอร์ เป็นฐานทัพทหารอย่างสมบูรณ์ จนทำให้เราต้องทำการถล่มเครนของกัมพูชาที่ใช้ในการก่อสร้างภายในพื้นที่ปราสาทลงไปในที่สุด แต่ล่าสุดนี้ครับยูเนสโกเพิ่งจะมาขยับตัว หลังจากที่กระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาได้ยื่นฟ้องอย่างยูเนสโก โดยกล่าวหาว่าประเทศไทยยิงใส่ปราสาทพระวิหาร และมีแผนที่จะเข้ายึดปราสาท ยูเนสโกกลับเคลื่อนไหวทันที ท่านผู้ชมครับ ไอ้หกเดือนที่เงียบมาตลอดคืออะไรกัน ในขณะที่เราท้วงติงในเรื่องเดียวกัน กลับไม่มีการตอบสนอง นี่คือความสองมาตรฐานที่น่าหงุดหงิดเป็นอย่างยิ่ง ยูเนสโกหรือองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ได้ออกมาแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ความขัดแย้งที่กำลังปะทุขึ้นอีกครั้ง พร้อมทั้งเตือนว่าไม่ให้ใช้ความรุนแรง หรือใช้กำลังคุกคามมรดกทางวัฒนธรรมในพื้นที่ชายแดน รวมถึงปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกของยูเนสโก ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่น่าตกใจคือคำเตือนนี้เตือนไทยครับ ไม่ได้เตือนกัมพูชา นี่มันยูเนสโกบ้าไปแล้วหรือเปล่าครับ ผมจะใช้คำไหนดีเพื่ออธิบายความรู้สึกนี้ พวกเขาเรียกร้องให้มีการคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมทุกรูปแบบอย่างเคร่งครัด และย้ำเตือนทุกฝ่ายถึงพันธกรณีตามกฎหมายระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอนุสัญญากรุงเฮกในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ว่าด้วยการคุ้มครองทรัพย์สินทางวัฒนธรรม ในกรณีเกิดความขัดแย้งทางอาวุธ และอนุสัญญามรดกโลกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง พร้อมทั้งระบุจะติดตามสถานการณ์ของมรดกวัฒนธรรมในภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ความมั่นใจว่าจะได้รับการคุ้มครอง และจะแบ่งปันพิกัดทางภูมิศาสตร์และแหล่งมรดกโลกและสถานที่สำคัญของชาติให้กับทุกฝ่าย เพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น ท่านผู้ชมครับ ชัดเจนมากครับ พวกเขามาเตือนเอาตอนนี้ ตอนที่เรากำลังจะบุกเข้าไปนี่แหละครับ กัมพูชา มึงแหกตาดูไหมยูเนสโก ตอนนี้พื้นที่ปราสาทพระวิหารเต็มไปด้วยบังเกอร์ หลุมปืนครก ที่จอดรถปืนใหญ่ ยูเนสโกมึงดูหรือเปล่าตอนนี้
แล้วออกมาเตือนแบบนี้มันเหมือนกับว่าไทยของเราเป็นฝ่ายไปทำลายปราสาทอย่างนั้นเลยครับ ท่านผู้ชมครับคำเตือนนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการยกระดับความตึงเครียดทางการทหารของเรา โดยก่อนหน้านี้พวกเขาไม่เคยพูด กระทรวงวัฒนธรรมของเราจำเป็นต้องเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ ด้วยการชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วน เพราะตอนนี้มันเหมือนกับการปิดทาง ไม่ให้เราบุกเข้าไปจัดงานกับฐานทัพทหารในปราสาท ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ การที่ยูเนสโกเลือกที่จะเพิกเฉยต่อการใช้ปราสาทเป็นฐานที่มั่นทางทหารของกัมพูชามาตลอดหลายเดือน แล้วมาออกคำเตือนเพียงเพราะกัมพูชาร้องเรียนในนาทีสุดท้าย แสดงให้เห็นถึงอคติ และความไม่เป็นกลางอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังอย่างยิ่งสำหรับองค์กรที่ควรจะเป็นกลาง และพิทักษ์มรดกโลกอย่างแท้จริงคำถามคือยูเนสโกมีธงอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ในการตัดสินใจครั้งนี้ เพราะการตัดสินใจเช่นนี้กลับยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ และสร้างความไม่พอใจกับประเทศไทยอย่างมาก ในท่ามกลางความวุ่นวายนี้ครับ เราก็มีเรื่องราวดีๆ ที่น่าชื่นชมมาบอกกล่าวกัน นั่นคือรายงานจากศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่ สอง ซึ่งตอนนี้ได้รับความชื่นชมอย่างมาก เพราะรายงานของพวกเขานั้นโกอินเตอร์ไปทั่วโลกแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ จากเดิมที่เราเห็นรายงานเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ตอนนี้มีการเพิ่มภาษาฝรั่งเศส และล่าสุดภาษาจีนมาแล้วครับ นี่คือการแสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพ และวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของกองทัพภาคที่ สอง หลายคนชื่นชมและบอกว่ารัฐบาลควรที่จะทำตามแบบอย่างของกองทัพภาคที่ สอง บ้าง เพราะในความเป็นจริงแล้ว เรื่องของการกระจายข่าวและข้อมูลที่ถูกต้องไปให้ทั่วโลกได้รับรู้ ควรจะเป็นหน้าที่หลักของรัฐบาล แต่ก็ต้องเข้าใจว่าคนหน้างานย่อมเข้าใจสถานการณ์และรายละเอียดต่างๆ ได้ดีที่สุด การที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ สอง ออกมาพูดหลายภาษา สื่อสารไปให้ทั่วโลกได้รู้ถึงสถานการณ์ที่แท้จริง ถือเป็นเรื่องที่ดีเยี่ยม และน่าชื่นชมเป็นอย่างมาก ผมขอตบมือให้กับกองทัพภาคที่ สอง ที่ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยม พูดคล่องปือ โดยเฉพาะภาษาฝรั่งเศสและภาษาจีน ซึ่งเป็นภาษาของประเทศที่มีอิทธิพลในเวทีโลก และตอนนี้กำลังถูกจับตาอย่างใกล้ชิดว่ากระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่กัมพูชานำมาใช้นั้นมาจากไหน การสื่อสารในภาษาเหล่านี้จึงเป็นการส่งสารไปยังประเทศเหล่านั้นโดยตรง ให้ได้รับรู้ว่ากระสุนที่เอามานั้นมันเอามายิงใส่ใคร ยิงใส่บ้านเรือนประชาชนไทย ท่านผู้ชมครับ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันบอกกล่าวสำหรับเพจของกองทัพภาคที่ สอง ด้วยนะครับ เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องแพร่หลายออกไปในหลาย ๆ ภาษา และเป็นการยืนยันความชอบธรรมในการปฏิบัติการของกองทัพไทย ท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปนี้ การสนับสนุนของท่านคือแรงใจสำคัญของเราเสมอมาครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานผลิตเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ถ้ามีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยครับ ผมยินดีที่จะรับฟังทุกความคิดเห็นครับสำหรับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ